ตอนพี่ตั้มปาบอลคลิปให้พี่โยนแล้วเหรอไม่ใช่มันคือ stack ครึ่งสนามมันลง 100% ครับจะยิงตรงไหนก็ลง ยิงจากตรงไหนของสนามก็ได้ลงหมดเลยครับปาจากมุมสนามยังลงเลยแต่พี่กลัวมันเดินตามมา steal ก็เลยรีบปา เอาแค่ความหล่อพอ ยิมเจอแต่ยาสุดะเหรอ เดี๋ยวก็เจอเมื่อวานพี่ยังได้ jump ball เลยที่ให้ดู replay ตอนต้น stream อ่ะจิน jump ball อ่ะจินโอดะไม่ได้ jump ball จิน rune พลังงานได้ jump ball ไม่มีค่าจัมสักแอะเลยไม่มีค่า rebound สักแอะเลยอย่างเงี้ย มิติติดรบกวนกี่ลูกถึงจะลงอยู่ที่ดวงเลยครับผมถ้าดวงดีก็2ลง1ถ้าดวงไม่ดีก็ตามนั้นอ่ะไปแบบตลอดไป
上等だ。
ยิงแบบตลอดไป เอ้าไม่ซัดอ่ะเพื่อนเฮ้ย เซนโดไม่ซัดซากุซัดเลย อะไรวะ มันต้องเซตกับพี่เปล่า
決めてやる。
เซนโดต้องเซตกับจินเปล่าไม่ใช่เซตกับซากุ เข้าใจอะไรผิดเปล่าเฮ้ยใจเย็นซากุเฮ้ยของจริง
このゲームは俺が制す。
ซากุมีของไม่ให้ assist ด้วยเดินเข้าไปทางกันหน้าเลย ซากุมีของอันนี้อาคางิก็มีของเหมือนกันโดนได้ไงวะโดนนะพี่ตบเสียหลักเลยนะยิงอย่างเนี้ย
決めてやる。
โดดก่อนการด้วย ไม่กล้ากระโดดหรอกกลัวโคเละมันหลุด
パスパス。
เก็บแต้มไปลงพนันด้วยเหรอ เอามาดูทวิตเก็บแต้มไปลงพนัน
もう入るのを確信してた。
เปิด2 จอเลย ซากุกดหัวใจด้วยไม่ต้องมากดหัวใจให้อะเดินไปดังอัดหน้าเฉยเลย
なめんなよ。
เอาเซนโดเซตกับใครเซตกับจินปะล่ะมันต้องเซตกับจินเดี๋ยววะ เอาแล้วโล่งเลยครับแบบนี้โล่งๆเน้นๆแสบ
ナイス。
ตะปูที่รถครูบอกเลยว่ามีกล้องทั้งโรงเรียนนะระวังเสียตังค์แล้วโดนไล่ออกด้วยยิ่งกว่าติดศูนย์อีก กระชากยิงโอ้ไม่ยิงวะ อยากครับ
行くぞ
ซากุมาแล้วว่ะปลุกพลังในตัวคูณฟับแล้วผมยิงโคตรมั่นโคตรอันตราย
桜木。
ดอกสดๆเสียบสดเลย พี่มันเก่งเหลือเกินว่ะ แล้วรู้ยังว่าเขามีกล้องเนี่ยกระชากไปกระชากตรงอาคาเงีย ซ้ายไม่ไปวะจะตบครูเละกระชากเฮ้ยยิงเฮ้ย <laughs> มันยิงแสกหน้าเลยอะมันกระชากก็ตัวมันไม่ไปมันยิงแสกหน้าเลย อันนี้มันเล่น <laughs> เพื่อนบอกตามประกบ เพื่อนบอกให้พี่ไปตามประกบอ่ะ
乗ってきたぞ。
ได้ฮะเดี๋ยวสวยมากชมตัวเองก่อนสวยมาก <laughs> เพื่อนซากุให้พี่ไปตามประกบแล้ววะ ก็ตามอยู่แต่มันเหลี่ยมเยอะไอ้ครูเละมันกระชากแล้วมันไม่ไปมันยิงอยู่ที่อ่ะ
絶対勝つんだ。
เดี๋ยวสกูเล่นก่อนพี่เล่นเป็นแล้วผมซัดดูดิผมบอกแล้วพี่เล่นเป็นไงแต่กูจะไม่เล่นละ
今年は勝るもう入るのを確信してた。
เล่นก่อนอย่าเพิ่งถอดใจ ยังไง โดนพี่นะ นี่ไม่ได้เอาตามประกบมาวะอะไรวะตั้งใจบล็อกอะไรเงี้ยไม่มีเนาะจะบอกซากุมันตบพลาดแล้วผมยิงทั้งวันอะ ซากุเอา rebound ได้ดีอย่างเงี้ยไม่ได้เอามา ส่งให้เพื่อนเล่นก่อนผัดกันพลาดเดี๋ยวเพื่อนโยน ให้ผัดกันพลาดอย่าเพิ่งนี่เล่นเป็นพี่เล่นเป็นเชื่อพี่ดิเมื่อกี้พี่พลาดพี่ขอโทษกดใจ <laughs> พี่ขอโทษพี่ตั้งใจเล่นส่งมา ไอ้นี่
ナイスパス。
ผมยิงโคตรโล่ง
ナイス。
ใจเย็นซากุวางอาวุธในมือนายลงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีๆเดี๋ยวพี่ตั้งใจยิงให้ทำไมยิงติดรบกวนลูกเดียวเองไม่ได้โดนตบซะหน่อย ไอ้นี่
絶対勝つんだ。
สอนเทคนิคจินสองหน่อยโหไม่ต้องสอนแล้วเมอร์ฟี่นายชำนาญขนาดนั้นจะไปสอนอะไร นายต้องมาสอนพี่แล้วเอาไปสกุ ต้องแบ่งเพื่อนเล่นเดี๋ยวเพื่อนไม่เดี๋ยวเพื่อนโยน ดูพี่เซตบอลดูพี่ดึงตรงกบปั๊บหลอกปั๊บ cancel ดูซากุเอ้า
パスパス。
ไปเป็นไงเอาเรื่องเอาเรื่อง
勝利の男と呼びなさい、私のことを。
สวยมากชมต้องชม <laughs> ต้องเอาใจซากุหน่อยเกมเนี้ยชมเพื่อนกดใจเขากดใจเราต้องกดใจให้เขา อย่าเพิ่งคูเละอย่ายิงให้ลูกว่าเล่นไป
今年こそ
สวยมาก
湘北が優勝するぞ。
<laughs> เพื่อนตบไม่ได้กดสวยมาก ดีๆเล่นดีๆซากุ อุ้ยดูจ่ายปั๊บซากุดังนะมามีของ สวยมาก
これは
<laughs> ดูพี่
いける、勝てるぞ。
อันตียังตบมันไม่ถึงเลย ติดดอย quest ชมรมไม่เสร็จเหรอช็อตเกมพลิกมาแล้วไปซากุ ulti ปั๊บ ไม่มี ulti กับวะจะหมดเวลาแล้วนะ เฮ้ยซากุไม่มี
今年こそ
ulti อ่ะ
湘北が優勝するぞ。
เปิดไมค์คุยได้พี่น่าจะปิดไมค์ถ้าไม่ทันเอาหน่อยซากุเอาหน่อยปลุกพลังในตัวนายโอ้สวย <laughs> เฮ้ยสวยมากเฮ้ยเร็วเร็วโอ้โหส่งช้า ไม่รอส่งพรุ่งนี้เลยอะ ส่งไวๆดิ โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่มันเอาอีกแล้ว ส่งเมื่อกี้ส่งก็หลุดแล้วว่ารออะไรกันรอกดอีโมดิเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งลง สวยมาก <laughs> ดูพี่ก่อนโคตรแม่นเลยเดี๋ยวก็กลับมาในเกมแล้วตาม3คะแนนอย่าไปยอม
参ったな。
เฮ้ย ไม่ลงเอาสกุเนี่ย rebound ลูกเดียวก็ชนะแล้ว รีให้มันตัดบอลเซนโดตัดบอลสวยมากเพื่อนมาเร็วเนี่ยไม่ส่งวะหลุดแล้วมันไม่ส่งวะ กดผิด <laughs> พี่เองโอ้โหกด ulti ไม่ติด ไอ้บ้าเกมนี่มันก็เกรียนจังเลยเขาอุตส่าห์ rebound ได้ไปติด passive ชนเอาหน้าชนแล้วมันไม่ลงเนี่ยเด็ก เขาก็หมดกำลังใจป่ะวะ มีงานแล้ว มันสกรีนอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้อาร์งีมันสกรีนอ่ะ แล้วพี่ยิงโอ้โหโคตรแม่นดู7 2คะแนนไม่เยอะการ play เดียวชนะเลย แป๊บนึงแชทแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มีปัญหากับซากุอยู่เดี๋ยวมันเจ็บติ๊กพี่ตั้งใจเล่นก่อน โอ้โล่งมากเลยสวยมาก <laughs> สวยมาก ชมเพื่อนก่อนเพื่อนทำดี มาดิเซนโดนี่ดูมือพี่ดิ เฮ้ย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のこと。
แตกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามให้ชนะให้ได้ลูกว่าถึงเวลาแล้ว เอ้า
なめんなよ。
ทำไมอะปุ่มตบเสียเหรอทำไมไม่กดอะไรกันเลยวะ ผมเตะแล้วผมยิงโคตรเท่ อย่าเดินใส่ผมผมไม่ชอบนักเลงจินนักเลง
よし、乗ってきたぞ。
แต้มเดียวเองเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยตามประกบตามอยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยช่วยกันหน่อยคนละไม้คนละมือ steal เนี่ย เฮ้ยได้โอ้โห rebound ไม่ได้ ไอ้ตาประกบเนี่ยไม่ใช่พี่แล้ว ข้างในมันดังโยกรัวเลย ไอ้บ้าเอ้ย ซากุเดาสองไม่ต้องเดาหรอกเอาแค่ปิดธรรมดาก็พอแล้วนี่ ขั้นสูงอีกแล้ว แตก แต่อันนี้ไม่ไหวจริงว่ะสู้ไม่ได้ ไม่กดไลค์ด้วยโกรธ นายช้าซากุส่งไวๆก็ชนะไปแล้วข้างเขา rebound ไป9จะบ้าข้างเรา rebound 3ไม่สู้ได้ไงข้างเราตัวยิง โอ้โหแล้วเซนโดเขาอุตส่าห์เซตบอลอ่ะ เซตบอลกับซากุอ่ะซากุเป็นซัดเลยอ่ะ ตีเนี่ยสุดๆแล้วพี่หลุดลูก2ลูกเองมันก็ต้องมีหลุดบ้างมันมาสกรีนอ่ะ จีสองก็เอาไม่อยู่โซโล่
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel